สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆใส่สายพานหน้าเครื่องแอร์ไดชาร์จนะครับผมของรถ นิสสัน อะเมร่านะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกเรามาดูสายพานกันก่อนครับผม สายพานอ่า จะใช้เบอร์ เจ็ด พี เค หนึ่งหนึ่งหกห้า นะครับผม จะใช้เบอร์ เจ็ด พี เค หนึ่งหนึ่งหกห้า นะครับผม เราจะใช้ ประแจเบอร์ สิบสาม นะครับผม เราจะขันที่ ตัวมูเล่นะครับผมมูเล่ดันสายพาน หน้ามูเล่จะมีน็อตอยู่ครับผมเบอร์สิบสามนี่มูเล่ตัวนี้ สองสองที่หน้ามูเล่นั้น เออนี่นี่มูเล่ตัวนี้ ต่อไป นะครับผมมูเล่ตัวนี้เบอร์สิบสามนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตอยู่ใต้ไดชาร์จนะครับผมเป็นน็อตตั้งสายพานนะครับผม ก็เบอร์สิบสามเหมือนกัน นะครับผมอยู่ข้างล่าง ตัวตั้งสายพานนะครับผมอยู่ข้างล่างไดไดชาร์จ มา นี้เราไปดูแผนผังกันก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราดูแผนผังเสร็จแล้วก็มาใส่กันครับผม หลังจากที่น้องๆดูแผนผังแล้วครับผมก็เราก็มาใส่กันเลยครับผมหันหน้าตัวหนังสือเข้าไปหาเครื่องอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ใส่ตามแผนผังเลยนะครับผม มันก็จะใส่ยากตรง มูเล่เพาข้อเหวี่ยงครับผมมันมีเดือยอยู่ อ่ะอ้อมหลบพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะมาทางนี้ ติดอะไรนะ สายพานใหม่มันก็จะแข็งหน่อย เอ้าแล้วติดอะไรล่ะไม่ลงอ๋อ ไม่ยอมลง เราก็จะใส่ด้านล่างก่อนนะ อ่ะเราใส่ด้านล่างใต้ ความยากก็คือ สายพานมันแข็งนะครับผม มันแข็งแล้วมันก็ ไม่เป็นไปตามที่เรา ควบคุมมัน โอเคด้านล่างเข้าแล้ว โอเคด้านล่างเข้าแล้ว เราต้อง เราต้องประคองฝั่ง บนโมเล่ไดไอโมเล่เขาเข้าเหวี่ยงให้มันอยู่อย่าให้มันหลุดนะครับ แล้วเราก็ ใส่เอา ไปที่คอมแอร์ ไปที่คอมแอร์แล้วก็ขึ้นมา ไดชาร์จนะดูคอมแอร์ที่สองคอมแอร์ เหมือนจะไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่
อืมไม่เห็นเลย
อ่ะเข้าล็อกแล้ว แล้วเราก็ วนไปที่ตัวดัน เราใส่ที่ ไดชาร์จก่อน แล้วก็ วนไปที่ตัวดันสายพาน อีกนิดนึงถึงจะได้ เข้าล็อกดี อือแค่พลิกหน่อยเดียวหลุดเลย เออยังโชคดีหลุดแค่ด้านล่าง ยังแก้ไขได้อยู่ครับผม หลุดด้านล่าง ถ้าหลุดด้านบนเนี่ย ใส่ยาก เข้าไปอ่ะโอเคเข้าล็อกแล้ว เดี๋ยวพี่จะปรับ ปรับตึงสายพานอีก ตัวตึงสายพานเนี่ยให้มัน ย่นออกมาอีก ปรับตัวตึงสายพานให้มันย่นออกมาอีกครับผม จะได้ใส่ได้ง่ายๆ เมื่อกี้มันยังเหลือเยอะอยู่ อืม ไปโดนสายพานหลุดอีก ข้างล่างหลุดได้แต่อย่าให้ข้างบนหลุดนะครับผม ตัวสายพานก็ดันมาอยู่ เออเออสุดละ น่าจะสุดละคันนี้ไปละ มา เราก็ จะเบี่ยงนะครับผมไปที่ ตัวดันสายพาน ก็ถือว่า ยังขาดเยอะอยู่ แต่ก็จะ ตรงนี้ไม่เข้าล็อก อืม แล้วจะไปลงทำไมเนี้ย เอ้ย อีกนิดนึง ไอตัว ด้านล่าง สองด้านล่างที่เข้ากัน ด้านล่างก็เข้าแล้ว อ่ะโอเคโอ้โหฟิตมากเลย อ่ะได้ละ ดู ตกล่องไหม โอเค เราเช็คดูแล้วไม่ตกร่องแล้วก็ นะครับผมขันปรับตัวดันสายพานเข้าไปเลย ขันปรับตัวดันสายพานเข้าไปเลยครับผม ก็จะใส่ยากนะครับ น้องๆต้องระวังตรงที่ เวลาใส่เนี่ยให้ใส่ด้านบน ให้ได้ก่อนครับผมแล้วก็ อย่าให้ด้านบนมันหลุดนะครับผมนั่นจะ เป็นงานยากนะครับผม มันจะ เอาคืนยาก เพราะสายพานใหม่เนี่ยมันจะแข็งตัวครับผมมันจะไม่ไม่ไปตามที่เราบังคับ นะครับผม อ่ะทีนี้ เราขันไป ประแจเริ่มตึงนะครับผมแล้วก็เช็ค เช็คความตึงนะครับผม ประแจเริ่มตึงแล้ว โอเค อ่าแล้วก็ขันล็อก ด้านหน้ามูเล่ครับผมอ้อมกล้องส่องดีๆหน้ามูเล่เนี่ยก็ล็อก ให้แน่นนะครับผม โอเคนั่นแล้วครับผม อ่าเช็คอีกทีนึงตกร่องไหม อ่ะโอเคไม่ตกร่องแล้วก็จะสตาร์ทนะครับผม อ่ะแล้วก็เตรียมตัว โอเคเรียบร้อยครับผม ครับ